นี่มันโทรศัพท์มันไม่ใช่กล้อง ถ่ายมาแล้วไม่หล่อ
อันไหนโอ้โหเนี่ยสุดยอดนะเนี่ย
ใคร ใครใครไม่มาอิจฉามากเลยนะครับใครไม่มาอิจฉามากท่านลองดูสิครับ
ใช่ใช่ นึกถึงเสือเปียเลยเนี่ย
เรือลำใหญ่นะบางเปียบางเปียเพื่อนผมทำไมไม่มาครับฮะ
นะ นั่นนะดิ
ผมข้องใจแล้วเนี่ย
เมื่อเช้าโทรมาหาผมอยู่ตอนกินข้าวอะ
สี่ สี่ร้อยบาทหมดเมื่อคืนแล้วครับนี่ฟรีแล้วเพราะฉะนั้นหน้ามานะครับหน้ามา
บอกแล้วว่าอย่าลังเล เขาลังเลก็เลยพลาด
มันลังทะเลมั้งเนี่ย
เมื่อเช้าตอนกินข้าวโทรหาผมเลยนะ
นะ
เป็นไงล่ะถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้วบอกบางเปียด้วยมีไทยดำลำพันด้วยเนี่ยขับรถใกล้ๆไทยดำลำพัน
ไม่แล้วคราวนี้ผมโพสต์ไปถามพี่ยุ่งไงว่าห้องว่างไหมบางทีเปียเขาจะมาอีกมาด้วย
เนี่ยเนี่ย บอกบางเปียมีไทยดำลำพันด้วย
เขาบอกว่าเต็มแล้วพี่ยุ่ง
ไม่จริงๆแล้วมามานอนกับเพื่อนก็ได้
จริงแล้วถ้านั่นจริงก็ได้อืม
นอนกันได้หมด
ระเบียดได้ โอ้โหเป็นไงบรรยากาศ มีเพลงรุ่นย้อนยุคให้ฟังด้วยแน่แน่นอนจริงครับเพลง
อ่า
นี่เปิดยาวเลยครับเนี่ยตั้งแต่ต้นทริปมา
อภินันทนาการโดยยิมัสสตูดิโอ
นี่ มาสตูดิโอฮะ
บางหมัดปวดหัวว่ะ
นะครับถ้าเกิดนั่งตัวหน้ามันมีอาการโยกโยกเชิญมานั่งตัวหลังได้เลยนะตัวหลังยังนิ่ง
เจอแต่ละเพลงนี่ไม่ต้องกลัว
ตัวหลังนิ่งตัวหลังนิ่ง
นะครับ
แล้วตกลงมันไปตัว
นะครับลองดูนะมาร้องเพลงร้องอะไรกันด้วย
มันมันมันไปตัวไหนครับเนี่ย